สวัสดีครับพี่น้องปอกไปสุขุสุขคนครับผมนะครับมาพบกันอีกแล้วครับกับบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสานครับผม นะครับมื้อนี้บ่าวมืดจะพาพี่พาน้องครับ ไปหาขุดกระปูพี่น้อง กระปูแดงบ้านเฮาครับพี่น้องครับกระปูแดงบ้านเฮา นะครับสิได้บ่ได้ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะไปนำกัน
นะครับ เห็นฮูกระปูแล้วพี่น้อง เห็นฮูกระปูแล้วครับผมนะครับ สังเกตได้ครับผมนะครับ ฮูใดมีกระปูก็แสดงว่านะครับ อาจจะมีฮอยเนาะครับเนาะ มีฮอยขึ้นลงๆนะครับ เป็นฮอย นะครับ ฮอยอัน กระปูนะครับเนาะ นะครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งได้นะครับ ฮูใดมีกระปูก็สังเกตเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ แล้วก็จะมีฮอยกระปูขึ้นขึ้นขึ้นลงๆอยู่ครับผม นะครับ แล้วก็ สามารถจกได้ครับผมนะครับ ถ้าบ่มีฮอย กระปูนะครับเนาะ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงก็ ห้ามจกพี่น้อง เดี๋ยว นะครับ จกบ่ได้ครับผมนะครับผม จกบ่ได้เนาะครับเนาะ สังเกตเบิ่งได้ครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งฮูใหม่ครับผมนะครับ ฮูนี้บ่มีแล้วนะครับ เบิ่งฮูนี้นะครับเนาะ นะครับ ว่ามีบ่นะครับ อันส่วนฮูกระปูถ้ามันลึกเนาะครับเนาะพี่น้อง ถ้ามันลึก เฮาก็เอาดินยัดเข้าเนาะครับเนาะ เอาดินยัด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 เข้านะครับ ประมาณสัก 30 นาที หรือว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะครับเนาะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ จั่งกลับมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม นะครับ กระปูมันสิขึ้นมาเนาะครับผม นะครับ อันนี้ก็ขุดอีกฮูหนึ่งครับ ฮูนี้บ่ได้เนาะครับเนาะ นะครับ เอาดินถมไว้นะครับผม นะครับ จกเบิ่งซะก่อนนะครับเนาะ จกเบิ่งซะก่อน ป๊า ฮูกระปูคือมาลึกแท้เนาะพี่น้อง ลึกกะด้อนะครับผม นะครับ เห็นแล้วครับผม เห็นแล้ว เห็นแล้วนะครับผม นะครับ ลูกกะปูใหม่ๆเลยครับนี่นะครับ เห็นฮอยแล้วครับ เห็นฮอยขึ้นๆลงๆของกะปูแดงนะครับผม นะครับ อันนี้กะปูแดงนะครับเนาะ บ่แม่นกะปูนานะครับ กะปูแดงนะครับผม นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับผม สิจกลองเบิ่งครับ นะครับ ว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับ ว่าสิมีบ่มีนะครับ ลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ นะครับ 1000% คิดว่ามีครับพี่น้อง มาพี่น้องลุ้นนำกันนะครับ นั่น ได้อีหลีพี่น้องนะครับ สดๆเลยครับผม นะครับ กะปูแดงได้แท้เนาะครับเนาะ นะครับ ปูแดงมีอีหลีเนาะครับเนาะ นะครับ ใส่ลงไปครับผม นะครับ นะครับ นี่อันเป็นลูกนะครับเนาะ อันลูกกะปูแดงนะครับ ฮูน้อยๆนะครับผม นะครับ นะครับ เห็นฮูน้อยๆนะครับเนาะ นั่น ขึ้นๆลงๆครับ ขึ้นๆลงๆอยู่ครับผม นะครับ กะปูน้อยนะครับเนาะ กะปูแดงนะครับผม นะครับ ขึ้นฮูแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะจับให้เบิ่งก่อนนะครับผม นี่นะครับผม กะปูน้อยนะครับเนาะ ก็เป็นกะปูแดงนะครับเนาะ ลูกกะปูแดงนะครับพี่น้อง นะครับ นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวมืดขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะพี่น้อง นะครับ ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ